ถ้าพูดถึงโมโคเซ่คุณนึกถึงอะไร
นึกถึงอะไรที่ cool ๆเท่ๆแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นนิดนึง
เป็นแบรนด์เสื้อผ้าหรือน้ำหอม
โมโคเซ่คือ
ไม่รู้
ก็เกี่ยวกับพวกความงามอะไรพวกนี้แหละ
อยากรู้ไหมว่ามาจากประเทศอะไร
ญี่ปุ่นหรือเปล่าคะ
อเมริกาเปล่า
น่าจะเกาหลีค่ะ
ฝรั่งเศสปะคะ
โมโคเซ่เหรอเลิศนะเธอ
มันเลิศนะเธอ confirm
อยากขาวกระจ่างใสกับครีมไทยมาตรฐานสากล พิสูจน์ด้วยตัวคุณเอง
www
.com www.mocose.com
โทร 0846132424
ครับ ตอนนี้ก็ ทำเป็นวงครับ ผมทำเพลงเป็นวงนะครับ ซึ่งเป็นครั้งแรกตั้งแต่มีเดอะสตาร์มาที่มาทำเป็นวงร็อกนะครับ ได้มีโอกาสมาทำกับอัพจีชื่อวงว่า The Dutch ครับ ตอนนี้กำลังคุยกันเรื่องของ อัลบั้มแล้วก็คอนเสิร์ตอยู่ครับ
แปลว่าตอนนี้ผมจะแบบว่าหันมาทำงานเพลงมากขึ้นใช่ไหม
เฉพาะเดือนนี้ครับ เพราะว่า ละครเรื่องใหม่เปิดกล้องเดือนหน้าครับผม ก็เลยตอนนี้ก็เลยพยายามอัดเพลงให้ได้เต็มอัลบั้มนะครับ เพราะว่าทางด้านอัพจีทางพี่ต่อแสนคมเขาก็อยากให้มีคอนเสิร์ตแล้ว
แล้วอย่างวงนี้คือไปถึงไหนยังไงแล้วคะ
ครับ ตอนนี้เราเล่นงานจ้างตอนกลางคืนนะครับ ก็จะมีงานใหม่ขึ้นมาคือปกติแล้ว เราจะร้องตามห้างกับ backing track ร้องคนเดียวกับแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าพอเรามาทำเป็นวง ก็คือมาจากการออดิชั่นวงมาเมื่อประมาณปีที่แล้วนะครับ พอซ้อมกันได้เข้าที่แล้วก็เลยลองรับงานจ้างกลางคืนดู นะครับ ตอนนี้ก็ได้ลองอะไรใหม่ๆเยอะครับ ก็หนักกว่าเดิม
แต่ว่าที่ค่ายก็คือไม่ได้มีปัญหาเพราะว่าเราเหมือนตั้งวงไปเล่นข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้
เปล่าครับ เพราะว่าตัวผมยังอยู่ Exact เหมือนเดิม แต่เพียงแค่ว่าทางด้านเพลงอ่ะผมมาทำกับอัพจีเพราะว่าเขาถนัดทางด้านร็อก แล้วเราชอบเพลงแนวนี้ครับผม
เหมือนช่วงนี้ไม่ค่อยเห็นแบบว่าพรีเซนเตอร์เลยกลัวคนจะมองว่าเป็นขาลงหรือเปล่า
โอ้ไม่ต้องห่วงครับ ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวก็เห็น
แสดงว่าตอนนี้กำลังมี
เดี๋ยวรอติดตามครับผม
มีพรีเซนเตอร์มีใช่ไหม
ครับผมครับแต่ว่า แต่ผมในความคิดผมนะ ตัวผมถามว่ามีเข้ามาไม่มีครับ แต่ว่าถึงไม่มี ผมก็คิดว่าไม่ได้เป็นตัวที่จะกำหนดว่ามันจะขาขึ้นหรือขาลงนะครับ
กระแสตอบรับกับงานเพลงเป็นไงบ้าง
ดีมากๆเลยครับ งานจ้างเยอะดีครับ ได้เงินเยอะดี
อัลบั้มเต็มจะได้เห็นกันเมื่อไหร่
พี่ต่ออยากให้เสร็จภายในเดือนหน้าเนี่ยครับหมายถึงตัวอัลบั้มนะครับ แต่ว่าคอนเสิร์ต วางไว้น่าจะประมาณ 3-4 เดือน ครับ อะไรนะครับ
สำนักงานปลัดกลาโหมค่ะจะขอเชิญให้ชวนเยาวชนประกวดภาพถ่ายค่ะ เมตตาปรารถนาดีต่อกัน
เมตตาปรารถนาดีต่อกันนะครับ ผมก็เชิญชวนเยาวชนทุกคนนะครับ ก็อยากให้ลองมาร่วมกิจกรรมนี้ดูกันเยอะๆนะครับ เพราะว่าฟังดูแล้วน่าจะเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมนะครับในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์แล้วก็เด็กๆด้วยนะครับ อยากให้ร่วมกันเยอะๆยังไง ฝากด้วยครับ ครับ
โตโน่คะพี่ย้อนถามนิดนึงพอเราออกมาทำอัลบั้มของเราเองเนี้ยคนก็เลยมองว่าเรามีปัญหากับเอ็กแซกหรือเปล่าส่วนตัวเราซีเรียสไหมคะตอนนั้น
<laughs> ไม่เลยครับ
อ่า
ไม่ได้มีปัญหาครับเพราะว่าพี่ต่อแสนคมของอัพจีเนี่ยเป็นคนมาคุยกับพี่บอยเอง ว่าพอดีเห็นเราแล้วเนี่ย เขาอยากทำวงล็อก แล้วบวกกับเราชอบอยู่แล้วด้วยเขาก็เลยไปคุยแล้วนายก็เลยให้มาทำเพลงครับแต่ว่าตัวผมมาอยู่
อืม อืม
Exact ครับ
อืมแล้วอย่างอัลบั้มเพลงนี้เรามีเซ็นสัญญากับทาง
อัพจีครับ
อ้าวอย่างนี้
ครับ
เซ็นไว้กี่ปีคะ
จะมีแนวโน้มว่าอาจจะต้องไปเซ็นทางด้านนู้นเต็มตัวหรืออะไรอย่างนี้บ้าง
เต็มตัวนะครับก็คือเพลงผมทำเต็มตัวกับอัพจีครับแต่ว่าในเรื่องของ ต้นสังกัดผมคือ Exact คือผมอยู่กับพี่บอยแต่ว่างานทางด้านละครงานจ้างหรืออะไรเงี้ยผมก็รับ กับทางปกติแต่เพียงมีเพิ่มมาทางอัพจีครับที่เราทำทางด้านเพลง
คือเหมือนเรียกได้ว่ามันแยกกันเลยว่าถ้าละครก็คือเป็น Exact ถ้าเกิดเพลงก็คือเป็น FG
จริงๆรวมกันนะเพราะว่าเขาคุยกันได้
เออ เออ
ครับทางอัพจีก็คือ ถ้าติดต่องานมาทางอัพจีก็ได้
อืม
งานมาทาง Exact ก็ได้เพราะว่าผู้จัดการผมคนคนเดียวกัน ครับ
ทางอัพจีนี่เซ็นสัญญาเพลงไปกี่ปีอะคะ
ไม่ทราบเลยครับก็คือมาทำเพลงด้วยแต่ว่าไม่ผมไม่รู้เรื่องของสัญญาเลย ครับ
โอเคครับ
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
เพียงแค่กดรับสมัครรับข้อมูลเป็นสมาชิก YouTube PR Variety คุณก็จะไม่ตกเทรนด์กับคลิปข่าวบันเทิงสด ด่วนเด็ดเผ็ดร้อนแบบฟรีๆก่อนใคร และถ้าคุณเป็นคอละครที่ชอบนำกระแส เรามีเรื่องย่อแบบไม่จำกัดค่ายให้อัปเดตแบบจุใจ กระแสเบื้องหลังอีเวนต์สุดแซ่บกองละครสุดฮิตแบบ unseen ที่คุณต้องร้องว้าว พร้อมเซ็ตดวงการงานการเงินความรักแบบแน่นๆไม่เสียเงินทุกสัปดาห์กับ www.prvariety.com ก็จะครบจบได้ในหนึ่งเดียว